สุโขทัยเมืองรุ่งเรืองโบราณ น้ำยมไหลผ่าน ชั่วการที่ว่าราตรี12 เดือนเพ็ญแจ่มใส เล่นไฟเผาเทียนทุกปี ประเพณีที่ฝังใจ
นิคมสหกรณ์สวรรคโลก ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2483 ตามพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตหวงห้ามที่ดิน เพื่อใช้ประโยชน์ในการจัดตั้งนิคมกสิกรรม พุทธศักราช 2483 โดยมีนิคมสหกรณ์ที่จัดขึ้นภายในพื้นที่ตามพระราชกฤษฎีกานี้อีก 3 นิคม ได้แก่ นิคมสหกรณ์พิชัย นิคมสหกรณ์หนองบัว และนิคมสหกรณ์ศรีสำโรง นิคมสหกรณ์สวรรคโลก มีพื้นที่ที่รับผิดชอบ 40,000 ไร่ สมาชิกในเขตนิคมสหกรณ์มีอาชีพด้านการเกษตร มีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ ได้แก่ ข้าว อ้อย และถั่ว นิคมสหกรณ์สวรรคโลก มีภารกิจในการดำเนินงานดังนี้ คือ 1. งานจัดที่ดินทำกินให้กับสมาชิก ตามพระราชบัญญัติจัดที่ดินเพื่อการครองชีพ พุทธศักราช 2511 โดยได้ดำเนินการออกเอกสารสิทธิ์ที่เป็นหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดิน หรือกสน.3 หนังสือแสดงการเข้าทำประโยชน์ในที่ดิน หรือกสน.5 และดำเนินการขอออกโฉนดให้กับสมาชิกแล้วกว่า99%ของพื้นที่โครงการที่ได้จัดสรร 2. งานส่งเสริมอาชีพให้กับสมาชิก ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2551 ถึง 2554 นิคมได้จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรสมาชิก ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีสมาชิกเข้าร่วมโครงการจำนวน 448 ราย ในปีพุทธศักราช 2555 ถึง 2556 นิคมได้เข้าร่วมโครงการ นิคมการเกษตรพืชอาหาร และพืชพลังงานทดแทน โดยให้สมาชิกเพาะปลูกข้าว มีสมาชิกเข้าร่วมโครงการจำนวน 119 ราย ซึ่งได้ดำเนินการจัดฝึกอบรม ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติให้กับสมาชิกไปแล้ว และจากการติดตามผลการดำเนินงานของโครงการ พบว่าสมาชิกส่วนใหญ่ได้นำความรู้จากการเข้าร่วมโครงการ ไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง ทำให้สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้น และสภาพความเป็นอยู่ดีขึ้น 3. งานโครงการจัดที่ดินให้กับสมาชิกมูลนิธิสายใจไทย โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้สนองพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์ประธานมูลนิธิสายใจไทย โดยได้คัดเลือกพื้นที่ในเขตนิคมสหกรณ์สวรรคโลก จัดสรรที่ดินให้กับสมาชิกมูลนิธิสายใจไทย จำนวน 100 ครอบครัว ครอบครัวละ 6 ไร่ เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัย และประกอบอาชีพด้านการเกษตร รวมทั้งพื้นที่ส่วนกลางอีก 120 ไร่ เพื่อใช้เป็นแหล่งสาธิตการประกอบอาชีพด้านการเกษตร ปัจจุบันได้ดำเนินการออกเอกสารสิทธิ์ให้กับสมาชิกมูลนิธิสายใจไทยไปแล้วกว่าร้อยละ 95 รวมทั้งร่วมกับหน่วยงานอื่นเข้าไปส่งเสริมอาชีพ เพื่อให้สมาชิกอยู่ดีกินดี และสามารถพึ่งพาตนเองได้ 4. งานโครงการนิคมรักสิ่งแวดล้อม เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของนิคมสหกรณ์สวรรคโลก ที่ปลูกฝังจิตสำนึกให้กับประชาชน เยาวชน และนักเรียน ให้เกิดความหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติของส่วนรวม ให้อยู่คู่กับชุมชนไปอย่างยั่งยืนและยาวนาน โดยได้จัดกิจกรรมการบวชป่า การปลูกป่า และประกาศเขตอภัยทานสัตว์ป่าประเภทนก ในเขตพื้นที่นิคมสหกรณ์ 5. การจัดทำแปลงสาธิต นิคมสหกรณ์สวรรคโลก ได้จัดทำแปลงสาธิตในพื้นที่สำนักงาน โดยการทำนาข้าวหอมนิลเกษตรอินทรีย์ แบบนาโยน และการจัดทำแปลงมะนาวนอกฤดู เพื่อให้สมาชิกเข้ามาศึกษาดูงาน และนำไปเป็นแนวทางปฏิบัติในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมของตนเองตามความเหมาะสม สหกรณ์นิคมสวรรคโลกจำกัด ได้จัดตั้งขึ้นจากการรวมตัวของสมาชิกนิคมสหกรณ์ และได้จดทะเบียนเป็นสหกรณ์ประเภทสหกรณ์นิคม เมื่อวันที่ 13 มกราคม 2521 ทะเบียนเลขที่ กสน 55/2521 มีวันสิ้นสุดปีทางบัญชี ตรงกับวันที่ 30 เมษายนของทุกปี ปัจจุบันมีคณะกรรมการดำเนินงานชุดที่ 21 โดยมีนายพยูนฉายพุทธาเป็นประธานกรรมการสหกรณ์ และมีนางวรณาเหมือนเพชรเป็นผู้จัดการสหกรณ์ สหกรณ์ได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานสหกรณ์เกรด A เคยได้รับรางวัลเป็นสหกรณ์ดีเด่น ประเภทสหกรณ์นิคมถึง 2 ครั้ง เมื่อปีพุทธศักราช 2532 และ 2537 ปัจจุบันสหกรณ์มีสมาชิกจำนวน 1,847 ราย มีทุนเรือนหุ้น 39.16 ล้านบาท สหกรณ์ดำเนินธุรกิจเพื่อบริการสมาชิกและบุคคลภายนอกดังนี้ 1. ธุรกิจการธนกิจ ได้แก่การรับฝากเงินจากสมาชิก ซึ่งมีอยู่2ประเภท ได้แก่การรับฝากเงินแบบออมทรัพย์ และแบบออมทรัพย์พิเศษ 2. ธุรกิจสินเชื่อ เป็นธุรกิจให้เงินกู้กับสมาชิก นำไปลงทุนในการประกอบอาชีพ มี2ประเภทคือ เงินกู้ระยะสั้น และเงินกู้ระยะปานกลาง 3. ธุรกิจแปรรูป สหกรณ์ได้รับเงินสนับสนุนจ่ายขาดจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ตามโครงการมิยาสวาเพื่อก่อสร้างโรงสีขนาดกำลังการผลิต 24 เกวียนต่อวัน เมื่อปี 2543 ปัจจุบันได้ขยายกำลังผลิตเพิ่มขึ้นเป็น 40 เกวียนต่อวัน เนื่องจากมีการขยายตัวทางด้านตลาดข้าวสูงขึ้น ซึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตลาดสินค้าด้านข้าวสารของสหกรณ์สูงขึ้น เพราะสหกรณ์เน้นด้านคุณภาพ และน้ำหนักของข้าวสารมีมาตรฐาน การบรรจุหีบห่อสวยงาม สมบูรณ์ จึงเป็นที่นิยมในกลุ่มของผู้บริโภค สำหรับข้าวเปลือกที่นำมาแปรรูปนั้น จะเป็นข้าวในพื้นที่ที่สหกรณ์ได้ส่งเสริมอยู่ จึงทำให้สามารถควบคุมปริมาณและคุณภาพการผลิตในแต่ละรอบปีได้ 4. ธุรกิจเมล็ดพันธุ์ สหกรณ์ได้เข้าร่วมโครงการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกของกรมส่งเสริมสหกรณ์ตั้งแต่ปี 2540 จนถึงปัจจุบัน ได้ทำการผลิตเมล็ดพันธุ์ชั้นขยาย ออกจำหน่ายให้กับสมาชิกและเกษตรกรทั่วไป เพื่อนำไปปรับเปลี่ยนสายพันธุ์ให้ได้ผลผลิตต่อไร่สูงขึ้น มีการตรวจสอบมาตรฐานเมล็ดพันธุ์ก่อนออกจำหน่าย โดยห้องควบคุมมาตรฐานเมล็ดพันธุ์ของสหกรณ์ ซึ่งได้รับเงินทุนสนับสนุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ในการจัดสร้างขึ้น และยังได้ให้บริการกับสหกรณ์ใกล้เคียง ในการตรวจสอบมาตรฐานเมล็ดพันธุ์อีกด้วย ขณะนี้สหกรณ์ผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์อยู่ 3 สายพันธุ์คือ พิษณุโลก 2 กข 47 และกข 41 5. ธุรกิจด้านการบริการ สหกรณ์ได้จัดหาปุ๋ย อาหารสัตว์ เครื่องมือการเกษตร และสินค้าอุปโภคบริโภค มาจำหน่ายแก่สมาชิกในราคายุติธรรม โดยสหกรณ์ได้มีการสำรวจความต้องการของสมาชิก ก่อนการจัดหามาจำหน่าย ทั้งนี้เพื่อให้มีสินค้าเพียงพอกับความต้องการ และเพื่อให้เกิดการประหยัดให้กับสมาชิกและสหกรณ์ 6. ธุรกิจซื้อ สหกรณ์มีปั๊มน้ำมันบางจาก ซึ่งจำหน่ายน้ำมันดีเซล เบนซิน และแก๊สโซฮอล์ขนาด 4 หัวจ่าย มีถังน้ำมันแบบฝังดิน ขนาดบรรจุ 40,000 ลิตร จำนวน 4 ถัง รวมทั้งมีน้ำมันหล่อลื่น ไว้บริการให้กับสมาชิก และบุคคลทั่วไป ในราคายุติธรรม โดยมีสถานีบริการ 2 แห่งคือ สำนักงานสหกรณ์และตลาดกลางของสหกรณ์ สำหรับผลการดำเนินงานของสหกรณ์ในปีบัญชีสิ้นสุดวันที่ 30 เมษายน 2556 นั้น สหกรณ์มีทุนดำเนินงานทั้งสิ้น 240 ล้านบาท ประกอบด้วยทุนเรือนหุ้นและทุนสะสมต่างๆ 66 ล้านบาท หนี้สิน 174 ล้านบาท และผลประกอบการมีกำไรสุทธิ 9,211,912 บาท 81 สตางค์ สหกรณ์ได้กำหนดวันประชุมใหญ่สามัญประจำปี เพื่อพิจารณาผลการดำเนินงาน และรับรองงบการเงินประจำปี 2556 ตลอดจนการเลือกตั้งคณะกรรมการดำเนินการในวันที่ 30 กรกฎาคม 2556 ที่จะถึงนี้
พระคุณแม่ย่า สักการะเหนือทุกสิ่ง รุ่งแล้วอรุณเบิกฟ้าประชาสำราญใจยิ่ง สุขใจจริงสุโขทัย